สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม MAYU799 ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ 12 นักษัตรนะในช่วงครึ่งปีแรกนะ 2569 นะดูสถานการณ์เจ้าชะตาสถานการณ์รอบๆตัว การงานการเงินความรักสุขภาพ เป็นการทำนาย ดวงชะตาทั่วๆไปนะคะ ของนักษัตรปีเถาะหรือปีกระต่ายนะคะปีกระต่ายจะเป็นผู้หญิงจะเป็นธาตุไม้ การทำนายดวงชะตาคาดการณ์ปีก็ทำนายให้แล้วนะคะ นะบางทีมันอาจจะเปลี่ยนไปตามพฤติกรรมของเรานะเราอาจจะไปทำในสิ่งดีๆหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะเรารู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเราก็ไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สถานการณ์มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะคะ สำหรับนักษัตรปีเถาะหรือปีกระต่ายนะ มาดูซิว่าในช่วงที่คุณเปิดดูเนี่ยครึ่งปีแรกจนถึงประมาณมิถุนายน 2569 สถานการณ์เจ้าชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วนะเจ้าชะตาในช่วงนี้รู้สึกว่า มีการเริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆมีความคิดที่จะแบบ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะแม้กระทั่งกิจการต่างๆก็ตาม นะ มันเป็นลักษณะของ สิ่งที่ผ่านมานะ มันทำให้คุณ ล้มเหลวหลายๆอย่างแล้วตอนนี้คุณ มีความคิดความอ่านที่ต้องเริ่มต้นที่จะสร้างตัวเองสร้างฐานะ ปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ว่างั้นเถอะจริงๆแล้วชาวกระต่ายนี่เป็นคนที่ไม่มากเรื่องนะคะ ชาวเถาะจริงๆแล้วเป็นคนที่มีเมตตาสูงนะ บางทีความมีเมตตาของคุณเนี่ยก็ทำสร้างความเดือดร้อนให้กับคนเหมือนกันความใจดีส่วนหนึ่ง ช่วงนี้ชาวปีเถาะ ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆนะ ไม่ค่อยไว้ใจคนง่ายๆนะ ระมัดระวังตัวเอง รอบคอบให้มากๆโดยเฉพาะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะบางท่านนะมีปัญหานะ ปัญหาไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจกิจการการงานอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานเนี่ย คุณนะคิดมากมีความเครียดเรื่องหน้าที่การงาน บางคนที่ทำงานประจำเราแล้วถึงขั้นออกถึงลาออกหรือยกเลิกกิจการ นะแต่ว่าก็ยังมีเรื่องราวต่างๆทำให้คุณต้องมีความวิตกกังวลอาจจะเป็นลักษณะของ เอกสารการฟ้องหรืออะไรมีปัญหากัน นะ คุณก็ต้องรอบคอบนะก่อนที่มันจะเกิดถ้ามันยังไม่เกิดคุณก็รอบคอบ อย่าไปเซ็นเอกสารอะไรหรืองานอะไรที่เกี่ยวกับการเซ็นน่ะ หรืออนุมัติหรือรับผิดชอบต่างๆคุณดูให้รอบคอบ นะคะ บางท่านที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยนะบางทีมีปัญหาต้องถึงขั้นต้องออกหรือ มีความกังวลใจอยากจะออกแต่อย่าออกนะคะ อย่าออก ถึงจะมีปัญหาคุณก็แก้ไขไปเรื่อยๆนะ แน่นอนมันจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะเพราะนั้นรอบคอบให้มากๆที่ทำงานที่อยู่อาศัยอึดอัด และมีหนำซ้ำคุณยังโดนกดดันจากคนที่มีอิทธิพลเหนือกว่าคุณอีก นะคะเพราะนั้นว่ากันไปตามสถานการณ์นะคะ นะ ว่ากันไปตามสถานการณ์สิ่งที่ทำได้คุณก็ พยายามทำบุญทานศีลภาวนานะคะหรือปรึกษาคนที่มีความรู้ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป นะคะ นะคะ ทำให้คุณมีความวิตกกังวล เกิดการไม่ไว้ใจใครเลยเนี่ยนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการลงทุนกิจการใหม่ๆไม่ควรช่วงนี้ ชะลอได้ชะลอหรือต้องระมัดระวังถึงแม้ว่าคุณจะลงทุนใหม่ๆก็ตามเพราะมันถือว่าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเซ็นสัญญาหรือการลงทุนเนี่ยต้องดูให้ดีๆนะคะ รอบคอบชะลอได้ก็ชะลอค่อยเป็นค่อยไป นะคะ เรื่องเงินเงินทองทองนี่แน่นอนมันก็มีสิ่งที่ดีเข้ามาก็คือ คุณจะแก้ไขปัญหาการเงินได้สำเร็จนะคะรวมทั้งโชคด้วยนะแบบแปลกๆอะไรประมาณไม่คาดคิดว่าคุณจะได้คุณก็ได้นะ หรือการไป ยื่นกู้หรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณมีโอกาสสำเร็จนะคะมีโอกาสได้เงิน รวมทั้งโชคด้วยนะ แบบไม่คาดคิดว่าเป็นไปได้ยังไง ประมาณนั้นมันก็ต้องมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะไม่เป็นเรื่องงานมีปัญหาเรื่องเงินก็ต้องดีขึ้น นะคะ นะ ส่วนในเรื่องของความรักมีความมั่นคงมากขึ้นต้องระมัดระวังนะคุณจะมีบุตรแน่นอนเลย แน่นอนคุณ คนที่อยากมีก็มี คนที่ไม่อยากมีคุณต้องควบคุมดูแลตัวเองหรือระมัดระวังรอบคอบ นะคะหรือบางคนพลาดพลั้งมีบุตรขึ้นมาหรือยังไม่พร้อมมันก็ต้องดูแลตัวเองดีๆแต่คนรักก็ดีนะคนรักดี ส่วนคนที่เป็นโสดนี่แน่นอนดีมากเลย คนที่เข้ามาก็ดี นะเริ่มศึกษาเรียนรู้กันแต่ระมัดระวังให้ดีๆพลาดพลั้งได้ นะคะ มันดูเหมือนจะไม่ค่อยมีความสุขโดนกดดันหลายๆอย่างอย่างที่ว่านะ ถึงแม้ว่าจะให้ความช่วยเหลือแต่ก็ยังมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะผู้อุปถัมภ์นะ กดดันไม่น้อยเลยนะ หรือผู้ใหญ่กดดันไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ตาม เรื่องเงินเรื่องความรักก็ตามเนี่ยนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยมีความสุขคุณถึงแม้ว่าชะตาชีวิตของคุณสามารถที่จะเริ่มต้นอะไร ใหม่ๆดีๆได้นะ แต่ขอให้รอบคอบนะปรึกษาผู้รู้ นะคะ แล้วก็ ชะลอได้ชะลอโดยเฉพาะธุรกิจกิจการใหม่ๆนะคะงานใหม่ก็ต้องใจเย็นๆนะ การที่จะไปทำงานใหม่ๆคุณต้องดูดีๆการที่จะไปเซ็นอะไรหรือทำอะไรหรือคนที่เข้าไปทำงานใหม่ๆก็ตาม นะโดนอาจจะมีปัญหา นะคะ เนี่ยถึงมาเน้นเรื่องงานให้เพราะว่ามีปัญหาแน่นอนเรื่องงาน นะผิดพลาดโดนฟ้องได้นะมีโอกาสที่จะโดนเป็นเรื่องเป็นราวในเรื่องของหน้าที่การงานเพราะความรับผิดชอบของคุณ แล้วก็อาจจะเป็นเซ็นอะไรเกี่ยวกับเอกสารผิดพลาดเรื่องหน้าที่การงานนี่ดูดีๆนะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณก็ไม่ค่อยจะไว้ใจใครอยู่แล้วนะแต่มันก็ยังเกิดผิดพลาดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือทานศีลภาวนานี่แหละแผ่เมตตาส่งผลบุญให้มันไปให้มันมาใกล้นะบางท่านยังไม่มีก็ผ่านไปนะอย่าเคร่งเครียดนะคะกับการทำนาย นะใครไม่ใช่ก็อย่าเอามาคิด นะ แต่ถ้ากลัวว่าเรากลัวมันจะเกิดหรือไม่เกิดก็ตามคุณก็ไปทำบุญสกัดมันไว้ แต่สิ่งที่ดีก็เข้ามาก็คือโชคนี่แหละคุณจะมีโชค นะ โชคเรื่องเงินเงินทองทองเงินมาเยอะคุณก็อาจจะใช้เงินในลักษณะของการเที่ยวหรืออะไรพักผ่อนเนี่ย ใช้เงินบางทีไม่มีการวางแผนเนี่ยคุณต้อง รอบคอบด้วยนะส่วนหนึ่งนะคะ ส่วน เรื่องสุขภาพ อาจจะเกี่ยวกับความเครียดต่างๆหรือโรคที่สะสมมานานนี่แหละแต่ดูเหมือนแข็งแรงนะคะ อาจจะเกี่ยวกับการปวดเมื่อย เคล็ดขัดยอกอะไรประมาณนี้เส้นเอ็นกระดูกพวกนี้เมื่อยเนี่ย นะคะแต่ดูเหมือนแข็งแรงแต่แล้วมาระวังเวลาทรุดเมื่อไหร่ไอ้โรคที่มันสะสมมันจะขึ้นมา เพราะฉะนั้นต้องหมั่นดูแลรักษาสุขภาพนะคะแต่เนิ่นๆนะคะสำหรับชาวปีเถาะ นะก็คงจะประมาณนี้นะคะ นะก็คงจะประมาณนี้สำหรับนักษัตรปีเถาะจริงๆแล้วเจ้าชะตาเป็นอะไรที่ดีอยู่นะคุณสามารถที่จะเริ่มต้นอะไรดีๆได้อยู่แต่ช่วงที่คุณจะเริ่มต้นนี่คุณอาจจะเจออะไรมามากเนี่ย นะอย่างเช่นเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยบางท่านมีอะไรผูกพันกันอยู่หรือมีเรื่องที่จะต้องเอกสารระมัดระวังการเซ็นอาจจะผิดพลาดถึงขั้นฟ้องร้องได้ นะคะหรือบางท่านออกจากงาน นะแต่มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้ แต่การที่จะเริ่มต้นหรือลงทุนกิจการใหม่ๆก็ต้องดูดีๆก่อนนะ ดูดีๆก่อนที่จะทำอะไร นะชะลอไปสักระยะหนึ่งแล้วก็เริ่มต้นใหม่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะ หางาน ก็มีโอกาสอยู่แต่ว่า มันอาจจะไม่ได้งานที่คุณตั้งใจ การเงินแก้ไขปัญหาการเงินได้สำเร็จมีโอกาสเริ่มต้นมีโอกาสยื่นกู้ได้ นะคะแล้วก็มีโชคลาภเข้ามานะคะ ความรักมั่นคงบางท่านมีบุตรเผลอๆนะไม่อยากไม่พร้อมระมัดระวังให้ดีมีแน่นอนชาวปีเถาะเนี่ย นะคะคนเป็นโสดมีโอกาสศึกษาเรียนรู้กันคนที่เข้ามาดีคนรักก็ดีนะคะในช่วงนี้ครึ่งปีแรกเนี่ย นะคะ ใครไม่พร้อมก็ต้องระมัดระวังนะส่วนสุขภาพก็ถือว่ามันเป็นโรคสะสมความเครียดปวดเมื่อยอะไรประมาณนี้ นะ ก็ต้องดูแลตัวเองแต่ถือว่าแข็งแรงนะแต่อย่าให้ทรุดถ้าทรุดเมื่อไหร่มันโผล่แน่นอน โรคที่มันสะสมไว้ในร่างกายเราวันดูแลสุขภาพนะคะสำหรับนักษัตรปีเถาะ นะมันสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลนะรู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันมีเรื่องที่ทำให้ตัวเองต้องไม่ค่อยมีความสุขเพราะนั้นปล่อยวางนะคะอย่าไปคิดมันมาก ดวงชะตาของคุณพลังชีวิตของคุณดีอยู่ถึงแม้จะมีสถานการณ์ที่มันทำให้คุณไม่สบายใจก็ตาม นะสิ่งที่ทำได้ก็อย่างที่บอกทานศีลภาวนานะ ส่งมันไปอย่าให้มันเกิดขึ้นส่งผลบุญมันไปนะคะบริวารก็ดีลืมบอก บริวารลูกน้องอะไรก็ดีหมด นะคะ ที่อยู่อาศัยก็แหล่งทำมาหากินก็กดดันนะผู้มีอิทธิพลเหนือกว่านะ กดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยส่วนหนึ่งนะทำให้คุณเคร่งเครียดหรือคิดมาก มันปล่อยวางอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละอย่างนะคะ อย่าคิดมากมันเป็นแค่ช่วงนี้นะคะ สำหรับชาวปีเถาะ นะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ